สวัสดีครับนักเรียนครับต้อนรับนักเรียนเข้าสู่ในสาระสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมรายวิชาสังคมศึกษาครับชั้นประถมศึกษาปีที่5โรงเรียนเทศบาล1บ้บานสะเตกนั่นเองครับค,ครูผู้สอนนะครับคุณครูครูนวัตเป็ิณสงครามนะครับมีคุณสมบัติในการสอนในเรื่องของวิชาสังคมศึกษาและศาสนา,า,าวัฒนธรรมตามทั้งหมดที่ให้ดูมานะครับ สราระที่เราจะเรียนวันนี้นะครับสำหรับป .5 ก็คือยังอยู่ในสราระที่3ครกับเศร,รษฐศาสตร์ครับเข้าใจและสามารถบรหิหารจัดการทรัพยากรในการผลิตและก็บริโภคและใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจํากัดได้อย่างมีประสิทธิภาพประคุมค่ารวมทั้งเข้าใจหลักการของเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อการดารงชีวิตอย่างมีทุรยภาพนั่นเองนะครับเรื่องที่เราจะเรียนวันนี้นะครับเป็นเรื่องของปัจจัยที่กําหนดปริมาณสินค้าและก็บริการครับ สำหรับการผลิตสินค้าจะมากจะน้อยเนี่ยแน่นอนครับเราจะต้องมีปัจจัยสำคัญนะครับที่มากำหนดในการผลิตปริมาณสินค้าในแต่ละช่วงนะครับสิ่งนั้นก็คืออุปสงค์และก็อุปทานนะครับนี่คือแผนการสอนนะครับแสดงทุกครั้งในการสอนทุกครั้งในการสอนออนไลน์แบบนี้นะครับ จุดประสงค์ในวันนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของการอธิบายปัจจัยการผลิตสินค้าและก็บริการนะครับความรู้ก็คือการผลิตสินค้าและบริการที่มีอยู่ในท้องถิ่นนะครับส่วนกระบวนการก็คือสามารถนําเสนอผลงานผลิตภัณฑ์สินค้าและบริการได้นะครับสุดท้ายก็คือเรื่องของคุณลักษณะครับก็คือเห็นประโยชน์ของสินค้าที่เกิดขึ้นในท้องถิ่นและนํามาปรับใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับการวัดผลวันนี้นะครับก็ยังเป็นเรื่องของ วัดพฤติกรรมการเรียนรู้นะครับสังเกตการทํางานนะครับแล้วก็การประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์นั่นเองนะครับอ่ะที่เราจะเรียนกันก็คือปัจจัยที่กําหนดปริมาณสินค้าและก็บริการนะครับวัตถุประสงค์เมื่อกี้บอกไปแล้วนะครับอธิบายปัจจัยสําหรับการกําหนดปริมาณสินค้านะครับแล้วก็สามารถเสนอผลงานปัจจัยในการกําหนดปริมาณสินค้าและก็บริการ ที่สำคัญก็คือตระหนักถึงปัจจัยในการกําหนดปริมาณสินค้าและก็บริการนะครับที่กูเรียกกันว่าอุปสงค์และก็อุปทานนั่นเองนะครับคำถามชวนคิดนะครับอันนี้ให้ช่วยคิดนะครับยังไม่ต้องทําในกระดาษนะฮะเขาถามว่าสินค้าอะไรบ้างครับจัดอยู่ในประเภทที่เป็นเครื่องดื่มต่างๆที่นักเรียนเคยพบเห็นนะครับง่ายไหมครับเครื่องดื่มเนี่ยรู้จักอะไรบ้างครับให้นึกไว้นะครับให้นึกไว้ อันนี้ยังไม่ต้องทําลงกระดาษนะฮะอาจจะเขียนใส่เศษกระดาษเล่นๆไว้ก่อนก็ได้นะครับสัก3อย่าง5อย่างก็ลองเขียนกันมานะครับช่วยกันคิดครับเพราะว่าการเรียนออนไลน์จะสอนอย่างเดียวไม่ได้นะฮะจะต้องช่วยคิดช่วยทากันด้วยนะครับอันนี้ให้ช่วยคิดนะครับในคําถามอันนี้อ่ะดูไอ้เจ้าตัวนี้ก่อนครับอุปสงค์ครับอุปสงค์ก็คือ ความต้องการของผู้บริโภคต่อสินค้าหรือบริการที่สามารถซื้อได้ในช่วงเวลาหนึ่งฟังแล้วดูงงๆนะครับอย่าเพิ่งงงครับเดี๋ยวจะที่บายไปนะครับว่าจะเป็นเช้นรายขอให้จําไว้ว่าอุปสงค์ก็คือความต้องการครับความต้องการของผู้บริโภคนะครับเราเรียกกันว่าอุปสงค์ครับต่อมานะครับเราจะทําความเข้าใจในส่วนของ ปัจจัยที่มีผลต่ออุปสงค์นะครับอุปสงค์เนี่ยอย่างที่บอกกันไปมันคือความต้องการของผู้บริโภคนะครับความต้องการเนี่ยขึ้นอยู่กับอะไรบ้างครับอย่างแรกก็คือราคาของสินค้าแล้วก็บริการครับต่อมารายได้ของผู้บริโภคก็คือสตางค์นั่นเองที่อยู่ในกระเป๋าลําดับต่อมาครับก็คือสินค้าหรือบริการที่ใช้ทดแทนกันได้อันสุดท้ายก็คือการคาดการณ์การขึ้นลงของสินค้านะครับอันนี้ เราเรียกกันว่าอุปสงค์นั่นเองนะครับหรือว่าปัจจัยที่มีส่วนที่ส่งผลต่ออุปสงค์ว่ามีความต้องการมากน้อยแค่ไหนดูจากปัจจัยเหล่านี้แหละครับต่อมาครับอุปสงค์เขาก็จะมีกฎของมันอยู่นะครับกฎอันนี้เนี่ยดูดีๆนะครับนักเรียนจะจดก็จดได้นะครับราคาสินค้าหรือบริการสูงอุปสงค์ของผู้บริโภคจะต่ำต่อมาราคาสินค้าหรือบริการต่ำอุปสงค์ของผู้บริโภคจะสูง ยกตัวอย่างครับอันได้ก่อนก็นแล้วกันราคาสินค้าหรือบริการที่สูงอุปโภคผู้บริโภคจะต่ําก็หมายความว่าอุปสงค์เนี่ยจะต่ํานะครับก็คือว่าถ้าสินค้าราคาสูงนะครับอย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นทุเรียนนะครับทุเรียนหน้านี้เนี่ยยังไม่มีทุเรียนเนาะนะครับแต่ถ้าเกิดมีทุเรียนเกิดขึ้นแล้วก็มีขายนะฮะร,ราคาทุเรียนเนี่ยนะฮะ ก็จะสูงริ่วเลยนะครับอย่างเช่นถ้าเป็นช่วงฤดูกาลของทุเรียนเนี่ยทุเรียนก็จะราคาอาจจะสักกิโลละ80บาทถึง90บาทนะซึ่งตอนนั้นเนี่ยตอนมีทุเรียนเยอะๆนะครับผู้บริโภคอย่างเราเนี่ยก็ไปซื้อทุเรียนไหมครับซื้อครับแล้วซื้อเยอะไหมซื้อเยอะด้วยครับเพราะว่ายังพอมีสตางค์ใช้สตางค์ไม่มากแล้วก็ซื้อทุเรียนได้เยอะด้วยนะครับแต่เมื่อไหร่เนี่ยนะครับทุเรียนเนี่ยนะครับมีน้อยนะครับมีน้อยนะครับ ราคาของทุเรียนก็จะสูงถูกไหมครับเมื่อไหรทุเรียนมีน้อยราคาทุเรียนก็จะสูงครับส่วนนะครับส่วนความต้องการของผู้บริโภคต่ำไหมครับแน่นอนครับต่ำครับใครจะไปซื้อล่ะทุเรียนกิโลละห้าร้อยอย่างเงี้ยมีคนไปซื้อมีคนไปซื้อไหมครับก็อาจจะมีครับแต่ก็มีในปริมาณที่น้อยครับถูกต้องแล้วครับปริมาณที่น้อยนะครับต่อมาสินค้าหรือบริการต่ําอุปสงค์หรือว่า ผู้บริโภคเนี่ยจะสูงครับขอเปรียบเทียบเหมือนกันนะครับว่าเป็นทุเรียนลวกันนะครับเหมือนเดิมก็อย่างที่บอกครับช่วงทุเรียนมีเยอะๆเนี่ยนะครับทุเรียนกีฬาก็ราคากิโลกร,รัมละประมาณสัก4ี่0บห้าสิบาทก็มีขายทั่วไปนะครับแน่นอนผู้บริโภคหรือคนเราที่อยากจะกินทุเรียนมีเยอะไหมครับมีเยอะเช่นเดียวกันนะฮะหรือ แม้แต่เงาะนะฮะเงาะเนี่ยในแผนเวลาหน้าที่มีเงาะออกเยอะๆเนาะมีเงาะออกเยอะๆเนี่ยนะครับเงาะกิโลละเท่าไหร่5บาทก็มี10บาทก็มีนะครับซื้อ1กิโลเนี่ยได้เยอะๆเลยเนาะสำหรับบางบ้านนะครับแต่เมื่อไหร่มีเงาะน้อยเนี่ยนะช่วงนั้นไม่มีเงาะขายเลยหรือว่ามีเงาะขายแค่ร้าน2ร้านในนี้นะครับเราลองไปดูครับราคาเงาะก็จะสูงครับแล้วก็มีคนกินเยอะไหมก็น้อยครับ นี่คือกฎนะฮะของอุปสงค์นั่นเองนะครับอีกตัวหนึ่งมาเป็นเพื่อนกันเลยเพื่อนรักกันเลยครับของอุปสงค์ก็คืออุปทานนั่นเองครับอุปทานก็คืออะไรครับก็คือปริมาณของสินค้าและก็บริการที่ผู้ผลิตต้องการเสนอขายในระดับราคาหนึ่งในระยะเวลาหนึ่งอันนี้จํายากอีกแล้วครับวิธีจำง่ายๆครับอุปสงค์คือความต้องการครับอุปทานคือปริมาณสินค้าครับ ง่ายๆนะครับอุปสงค์คือความต้องการอุปทานคือปริมาณสินค้าครับปริมาณสินค้านเองนะครับต่อมาครับดูปัจจัยมันนะครับที่มีผลต่ออุปทานครับราคาของปัจจัยการผลิตครับอันอย่างที่สองก็คือเทคนิคหรือกรรมวิธีในการผลิตและก็อย่างที่สามครับฤดูการด้วยนะครับฤดถการด้วยเป็นส่วนสําคัญนะครับถ้ายังไม่เข้าใจนะครับใจเย็นๆนะฮะมีสมาธิกับคาว่าอุปสงค์แล้วก็อุปทานกันหน่อย แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าใจแบบง่ายๆรูก็จะยกตัวอย่างแบบง่ายๆให้เราได้เรียนรู้กันเลยนะครับมาถึงเขาบอกอุปทานกันบ้างนะกฎของอุปทานก็คืออะไรฮะราคาสินค้าหรือบริการต่ำครับอุปทานของผู้ผลิตต่ำครับแล้วก็ราคาสินค้าหรือบริการสูงอุปทานของผู้ผลิตก,ก็จะสูงครับก็หมายความว่าไงครับอ่ะคุยกตัวอย่างดีกว่านะฮะสำหรับเรื่องของ ปริมาณสินค้านะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นถ้าเป็นของอุโปโภคบริโภคนะอย่างเช่นข้าวสารก็ได้อะข้าวสารนี่จะเห็นได้เยอะนะครับในช่วงที่ข้าวเก็บเกี่ยวกันนะฮะเก็บเกี่ยวกันก็จะมาสักเดือนธันวามกราอย่างเงี้ยนะครับราคาข้าวนะฮะร,ราคาข้าวเนี่ยนะครับก็จะมีราคาที่ไม่สูงมากนะักอันนี้ไปถามคุณแม่ได้คุณพ่อก็ได้นะเวลาไปซื้อข้าวเนี่ย ซื้อข้าวเป็นกิโลจะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าถ้าเมื่อไหร่มีข้าวเยอะๆนะครับมีข้าวผลิตมาเยอะๆนะครับก็จะทําให้เวลาซื้อข้าว1นกิโลเนี่ยนะฮะราคาก็จะถูกอย่างเช่นเมื่อถ้าเป็นช่วงที่ข้าวออกเยอะๆนะครับราคาข้าวก็อาจจะอยู่สักกิโลละ17บาท18บาทเป็นต้นนะครับแต่เมื่อไหร่นะฮะราคาข้าวมันสูงขึ้นนะครับราคาข้าวสูงขึ้นเนี่ยมีปัจจัยเยอะยๆเลยนะครับที่ทําให้ราคาข้าวมันสูงขึ้นนะครับ อย่างเช่นาชาวนานะครับทำนาไม่ได้น้ําท่วมนะครับมีผลผลิตออกมาน้อยนะครับราคาข้าวก็จะสูงขึ้นครับพอราคาข้าวสูงขึ้นเราต้องไปซื้อข้าวราคาสูงขึ้นใช่หรือไม่ครับนักเรียนครับอถูกต้องครับราคาจะต้องสูงขึ้นแน่นอนครับเราจะไปซื้อ 17- 18บาทเหมือนตอนที่ราคาข้าวมันเยอะๆเนี่ยหรือว่าข้าวมันออกเยอะๆเนี่ยไม่ได้เหมือนกันนะครับก็จะต้องไปซื้อราคาที่อาจจะเป็น22บาท25บาบาทอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ อันนี้จาง่ายๆนะฮะจำง่ายๆนะครับสํารสหรับการที่จะเข้าใจคําว่าอุปสงค์และอุปทานนะครับมันมีกฎของมันอยู่นะครับมันมีกฎของมันอยู่อย่างเจ้าอุปทานเนี่ยก็คือเมื่อไหร่นะฮะราคาสินค้าต่ำเนี่ยแน่นอนว่าการผลิตจะต้องมีสูงครับส่วนอุปสงค์นะแน่นอนครับเมื่อไหร่มีความต้องการที่สูงนะครับราคาก็เป็นไงครับราคา ของสินค้าหรือสินค้าที่ผลิตก็จะมีปริมาณที่ลดลงครับราคามจะสูงแต่เมื่อไหร่ราคามันลดลงแสดงว่าสินค้าเหล่านั้นมีปริมาณที่สูงขึ้นหรือมากขึ้นนั่นเองนะครับเอาแล้วครับมาถึงตรงนี้แล้วครับคําถามชวนคิดให้นักเรียนยกตัวอย่างเปรียบเทียบปัจจัยที่เกิดขึ้นระหว่างประสงค์และอุปทานมีความแตกต่างกันอย่างไรครับให้ยกตัวอย่างครับ นะฮะให้ยกตัวอย่างนะครับราคาวัตถุดิบแล้วก็เชื้อเพลิงอันนี้เนี่ยถ้าเกิดมาถึงตรงนี้แล้วนะครับใครติดตามถึงตรงนี้ครูครับจดไหมครูครับจะต้องโน่นนี่นั่นไหมบอกเลยครับไม่ต้องจดครับไม่ต้องจดนะครับแต่ครูจะอธิบายแต่ครูอธิบายไปเนี่ยนะครับขอให้ตั้งใจฟังนะฮะตั้งใจฟังตั้งใจฟังมันจะเป็นเรื่องที่นักเรียนจะเข้าใจง่ายๆครูจะยกตัวอย่างราคา วัตถุดิบแล้วก็เชื้อเพลิงนะครับก็คือน้ํามันนั่นแหละไม่ใช่อื่นไกลนะครับน้ํามันครับน้ํามันกับการเปลี่ยนแปลงของราคาวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตมีผลกระทบต่อต้อนทุนการผลิตถ้าวัตถุดิบมีราคาสูงทําให้ต้นทุนก็จะต้องสูงขึ้นนอกจากนี้นะครับราคาน้ํามันเนี่ยก็มีผลกระทบต่อราคาสินค้าแล้วก็การขนส่งหรือค่าบริการต่างๆด้วยนะครับอันนี้เป็นการยก ตัวอย่างนะครับหรือกรณีตัวอย่างให้นักเรียนได้ดูว่าราคาเชื้อเพลิงหรือน้ำมันเนี่ยเวลามันสูงขึ้นเนี่ยนะฮะมันส่งผลกระทบอะไรกันบ้างนะครับไปดูกันครับอ่านี่คือตัวอย่างที่คุณหยิบยกมานะครับเป็นราคาน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับในปี62นะครับกับปี64ก็แล้วกันนะครับปี62กับปี64ต่างกัน2ปีเนาะนะครับเราจะเห็นว่าราคา น้ำมันที่เป็นสีฟ้าเนี่ยนะฮะที่เป็นสีฟ้าเนี่ยอ้างอิงของบริษัทปตทมั้งครับอันนี้นะฮะจะเห็นว่าราคาก็จะมีอยู่นะครับก็บอกมีวันนี้พรุ่งนี้สแสดงคาว,ว่าพราุ่งนี้เนี่ยแล้วมีตัวแดงๆเกิดขึ้นแล้วมีตัวบวกอยู่ข้างหลังเนี่ยนะครับในช่องที่สามแสดงว่าราคาน้ํามันมันสูงขึ้นราคาสูงขึ้นนะครับความต้องการจะต้องลดลงสิครับจริงไหมเออราคาที่สูงขึ้นความต้องการต้องลดลงนะครับดูนะครับ 37.8.0.30.45.30.18อะไรต่างๆเนี่ยคือราคาน้ำมันของวันนั้นที่มันจะเพิ่มขึ้นนะครับผ่านมา2ปีผ่านมา2ปีนะครับ2ปียังไงครูดูตรงไหนข้างล่างครับบรรทัดสุดท้ายเลยมีผลบังคับใช้นะครับเห็นไหมครับอ่าเห็นนะครับ2ปีอยู่ด้านสีน้ำเงินครับด้านสีน้ำเงินนะฮะราคาน้ำมันถ้าเปรียบเทียบกัน2ตารางนี้นะครับให้สังเกตสังตารางที่2นะครับ ที่เขียนว่าพรุ่งนี้เนี่ยนักเรียนเห็นไหมครับ hmm. อ่าเห็นว่า hmm. ม yeah. so in ันราคาลดลงครับผ่านมา2ป네ีราคาลดลงครับนะครับราคาลดลงทําไมมันถึงลดลงอันนี้เดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าทําไมมันถึงลดลงบางคนก็บอกว่าแน่นอนครับครูครับที่มันลดลงเป็นเพราะคนมีความต้องการในการใช้น้ํามันน้อยลงอันนี้ก็มีส่วนครับอันนี้ก็มีส่วนนะครับอันนี้ก็มีส่วนนะครับบางคนก็บอกว่า เป็นเพราะมันมีรหัสเพิ่มขึ้นมาครับครูก็คือ B10 B20 อันนี้ก็เกี่ยวข้องเหมือนกันนะแต่ว่าเอาเป็นว่าให้เราดูความแตกต่างระหว่าง2ปีกันก่อนว่าน้ำมัน,ม,นมีราคาถูกขึ้นหรือว่าลดลงนะครับก็คือมีส่วนหนึ่งที่มันสูงขึ้นแน่นอนครับก็คือด้านสายมือใช่ไหมสีฟ้าๆนะฮะส่วนด้านน้ำเงินเนี่ยคือด้านที่ราคามัน ลดลงครับอ่ะเปรียบเทียบง่ายๆนะครับดูแค่ตัวเลขก็พอครับดูแค่ช่องกลางที่เขียนว่าพรุ่งนี้ก็พอว่าเอ๊ะสามสิบเจ็ดกับสามสิบสี่มันลดหรือเปล่าลดครับแต่ลดก็คือลดนะครับเอาละต่อไปครับการเปลี่ยนแปลงของราคาวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตมีผลกระทบต่อต้อนทุนการผลิตถ้าวัตถุดิบมีราคาสูงขึ้นทําให้ต้นทุนการผลิตสูงขึ้นด้วยนอกจากนี้ราคาน้ํามัน ก็มีผลกระทบต่อราคาสินค้าแล้วก็การขนส่งสินค้าหรือบริการต่างๆครูยกตัวอย่างเช่นราคาค่าตั๋วการเดินทางครับเมื่อวันที่27เมื่อกี้ฮะจากของรูปที่1นี่นะฮะร,รูปสีฟ้าๆเนี่ยนะครับรูปที่1นะครับ27เมษายนเนี่ยครูใส่วันไปแล้วนะครับเขาบอกว่าราคาตั๋วรถตู้นะฮะรถตู้นี่น่าจะไปหัดใหญ่เนาะราคารถตู้เนี่ย ปรับจาก100บาทราคาน้ำมันดีเซลอยู่ที่32.09บาทาปรับเป็น110บาทเนื่องจากราคาต้นทุนก็คือน้ำมันเนี่ยเพิ่มขึ้นส่งผลให้ราคาตัวเดินทางก็เพิ่มขึ้นเข้าใจยังครับเข้าใจยังแต่ผ่านมานะครับ2ปีอย่างที่ครูบอกต่อมาเมื่อวันที่16ตุลาคมนะฮะราคาน้ำมันดีเซลอยู่ที่เท่าไหร่ครับนักเรียนดูดีๆ 29.49บาทลดลงครับพอราคาน้ำมันมันลดลงราคาตั๋วรถตู้กลับลดลงจาก110บาทเป็น100บาทตามอัตราการลดราคาต้นทุนน้ำมันเชื้อเพลิงอันนี้เข้าใจยังครับนะรู้ว่าน่าจะเข้าใจแล้วบางคนบอกว่าไม่เกี่ยวอะไรครับราคาขึ้นราคารถอธิบายง่ายๆนะครับเวลาราคาน้ํามันมันขึ้นเนี่ยนะครับ คนที่ขับรถตู้เนี่ยเขาไปเติมน้ํามันนะสมมุติว่า,าราคามันขึ้นเนี่ยนะครับเมื่อก่อนเนี่ยเขาอาจจะเติมได้เต็มถังเนี่ยนะครับสาลิตรนะแต่เวลาถ้าเกิดน้ามันมันขึ้นเนี่ยเขาอาจจะเติมได้28ลิตรเข้าใจใช่ไหมครับพอ28ลิตรเนี่ยนะาจากเคยเติม30ลิตรเนี่ยถึงหัดใหญ่สบายๆเลยแต่พอเติม28ลิตรทําท่าจะถึงมั่งไม่ถึงมั่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นต้นนะ เขาก็เลยต้องอะไรครับเพิ่มราคาครับขึ้นมาอีก10บาทเพื่ออะไรครับเพื่อเขาจะได้เติมน้ํามันเท่ากับ3เท่ากับสามสิบลิตรอย่างที่เขาเคยเติมเข้าใจยังครับเพื่อจะได้ถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพไงเข้าใจใช่ไหมครับแต่พอมาครั้งต่อมาเนี่ยพอราคาน้ามันดีเซลลดเหลือยี่สิบเก้าบาทนี่นะครับราคาของตัวรถตู้เนี่ยมันก็จะลดจาก1ิบหนึ่งร้อยสิบบาทเนี่ยนะฮะมาเป็นหนึ่งร้อยบาทได้เพราะอะไรครับ เมื่อต้นทุนถูกนะฮะต้นทุนถูกเขาก็ไม่เอาเปรียบผู้บริโภคใช่ไหมเขาก็อ่ากลับมาเติม30ลิตรแบบสบายๆนะครับในราคาที่ถูกลงอีกต่างหากด้วยใช่ไหมครับเขาก็ช่วยผู้บริโภคด้วยการ,รลดราคาค่าตัวนี่ครับนี่คืออุโสงค์และก็อุปทานแบบง่ายๆเลยนะครับถ้าตั้งใจเรียนนะครับก็จะเข้าใจเลยในคลิปนี้นะฮะนักเรียนครับอ้าวมาแล้วใบงานมาแล้วจ้ามาแล้วจ้าใบงานนะครับ ใบางานตรงนี้นะครับให้นักเรียนทำใบางานเรื่องปัจจัยที่กำหนดปริมาณสินค้าและก็บริการให้นักเรียนระด,ดมความคิดนะครับปัจจัยที่กำหนดปริมาณสินค้าและก็บริการเปรียบเทียบสินค้าในการเลือกซื้อสินค้ามาบริโภคตามอุปสงค์และอุปทานเป็นตัวกำหนดอันนี้ให้ลอกโจทย์ก่อนนะครับให้เวลา3นาทีครับลอกโจทย์ครับ เอาลวครับเอาลวครับถ้าจดไม่ทันเนี่ยเดี๋ยวลองย้อนมาได้นะครับลองย้อนมาได้สําหรับการจดโจดนะครับสามารถจะย้อนมาแล้วก็ใช้เครื่องหมายหยุดชั่วคราวนะครับหรือว่าเครื่องหมายพอสนะครับในการที่จะพอสเอาไว้ในการจดโจทย์ของใบงานอันนี้นะครับแล้วก็อ่าให้ดูดีๆนะครับร้านส้มที่1นะฮะส้มเนี่ยเขาบอกว่าหวานหอมแต่มีราคาตั้งแต่ 180บาทขึ้นไปเห็นไหมครับตามรูปเลยนะฮะเราเรียนน้ำตาล180น้ำตาล200เนี่ยดูนะฮะดูให้ดีนะครับดูให้ดีนะครับดูดีๆนะครับบอกว่าร้านแรกเนี่ยส้มเนี่ยทั้งหวานทั้งหอมเลยนะต่อมามาดูร้านที่สองกันบ้างครับร้านที่สองเนี่ยส้มเนี่ยนะครับรสชาติหวานอมเปรี้ยวครับแต่ราคา150บาท ราคา150บาทนะครับบรรทัดเดียวนี่นักเรียนจดไปได้นะครับร้านส้มร้านที่1ร้านที่สองเนี่ยร้านที่2ก็เขียนแค่นีด้เดียวเองนะฮะมาจังวาดรูปมาก็ได้นะครับหรืออยากจะวาดมาก็ไม่ว่ากันนะครับไม่ว่ากันเสร็จนะเสร็จนะร้านที่ร้านที่สเนี่ยส้มรสชาติหวานอมเปรี้ยว150บาทต่อมาครับคําสั่งก็คือ ให้เปรียบเทียบสินค้าในการเลือกซื้อสินค้าแล้มาบริโภคตามอุปสงค์และอุปทานเป็นตัวกําหนดตอบโดยอธิบายโดยดูตัวอย่างเป็นตัวประกอบพร้อมทั้งให้เหตุผลโดยอาศัยหลักอุปสงค์และอุปทานในการตอบซึ่งนักเรียนสามารถจะใช้แท็บเล็ตช่วยในการค้นคว้าได้แล้วก็สามารถที่จะทําลงในกระดาษรายงานได้โดยต้องมีเนื้อหาไม่น้อยกว่าประมาณ7บรรทัดครับ สามารถนํารูปมาตกแต่งเพิ่มเติมได้พร้อมทั้งเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยแล้วทําการโพสต์ในห้องลายชั้นเรียนและบันทึกในอัลบั้มวิชาสังคมเทอมสอให้เรียบร้อยหากมีข้อสงสัยปัญหาต่างๆสอบถามได้ในหลายห้องเรียนเท่านั้นทีนี้คนถามว่าคําถามนี่คือมีข้อเดียวใช่ไหมครับครูใช่ครับข้อหนึ่งนี่แหละที่เขียนเลขหนึ่งนี่แหละอันเดียวนะแต่ให้ตอบ ให้ตอบอยังไงให้ตอบเลยครับว่าถ้าเป็นเธอเนี่ยเธอจะเลือกซื้อส้มร้านไหนเพราะอะไรอุปสงค์เพราะอะไรฮะอุปสงค์ะะงก็คืออาจจะบอกว่าชอบครับชอบร้านที่หนึ่งมากกว่าเพราะหอมแล้วหวานผมมีสตังค์มากพอหรือว่าหนูมีสตังค์มากพอที่จะซื้อส้มร้านที่หนึ่งได้หนูก็เลยเลือกร้านที่หนึ่ง เพราะว่ามีคุณภาพอะไรก็ตามแต่อันนี้นะักเรียนต้องค้นคว้านะฮะเวลามาตอบเนี่ยเขียนมาให้ไม่น้อยกว่าเจ็ดบรรทัดนะหรือเธอจะตอบเป็นร่างที่สองอันนี้ไม่ว่ากันเลยนะฮะเพราะว่าคำถามพวกนี้เป็นคำถามเชิงคิดวิเคราะห์แล้วก็เขียนนะครับแต่ว่าเขียนเนี่ยไม่น้อยกว่าเจ็ดบรรทัดนะไม่น้อยกว่าเจ็ดบรรทัดนะครับอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะครับระบายสีตกแต่งให้สวยงามแล้วก็โพสต์นะครับในห้องไลน์ของ ชั้นป .5 ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็บันทึกในอัลบั้มวิชาสังคมศึกษาเทอม2ให้เรียบร้อยนะครับนักเรียนห้องไหนไม่ได้บันทึกเอาไว้นะครับอันนี้ระวังภาพจะหายนะครับภาพหายแล้วรูช่วยไม่ได้นะและที่สําคัญนะครับการบันทึกไว้ในอัลบั้มนักเรียนก็จะเป็นหลักฐานนะครับว่านักเรียนได้ส่งคุณครูแล้วนะครับอยู่ในอัลบั้มนี้แล้วเวลาให้คุณแม่ให้คุณพ่อผู้ปกครองดูเนี่ยก็จะเห็นได้ชัดว่าครูส่งส่งแล้วนั้น ผมส่งแล้วนะหนูส่งแล้วนะอันนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งนะครับจะเป็นเครื่องมือแล้วก็หลักฐานในการยืนยันว่าเราส่งแล้วถ้าเกิดมีคนบอกว่าเอา้ายังไม่ได้ส่งนู่นนี่นั่นแสดงว่าคุณยังไม่ได้ใส่งานเข้ามาในอัลบัม้มวิชาสังคมเทมอม2ซึ่งครงงสงงงงสงูสร้างไว้แล้วทั้ง2ห้องเลยนะครับทั้งห้อง1ห้องสองสร้างไว้ให้เรียบร้อยนะครับไปใส่ให้เรียบร้อยด้วยใครที่ใส่แล้วนะครับครูก็จะมีสัญ,ญลักษณ์สติ๊กเกอร์เติมไปให้แสดงว่าครูดได้ตรวจงานของเธอแล้วนะครับเอาละครับวันนี้หหมดเวลาาลสํรับ วิชาสังคมนะครับในเรื่องของอุปสงค์และก็อุปทานนะครับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับมีข้อสงสัยสอบถามได้ในห้องไลน์ของชั้นเรียนของนักเรียนนะครับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ